ในทุกวันนี้ต้องยอมรับกันตรงๆเลยนะคะว่าวงการควายงามนั้นพัฒนาอย่างรวดเร็ว ราคาควายงามพุ่งทะลุเพดานไปเลยค่ะ ทีมงานเราก็ไม่รอช้านะคะ พยายามอัปเดตราคาควายให้ได้ชมกัน ซึ่งเราก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมตลาดนัดเปิดใหม่บ้านท่าสองคอน จังหวัดมหาสารคาม และก็ไปเจอควายหลายตัว แต่ที่สะดุดตาที่สุดก็คือ ควายหนุ่มน้อยตัวนี้ค่ะ เห็นตั้งแต่ตอนอยู่บนรถพอรถวิ่งเข้ามา เราก็สงสัยว่า เอ๊ะ มาผิดที่หรือเปล่าคะ ไม่รู้ว่าจะเอามาขาย หรือว่าเอามาประกวดกันแน่ หลังจากที่ควายตัวนี้วิ่งลงรถนะคะ ก็ตรงไปหาสาวๆเลยค่ะ ควายตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าแสน ลูกของเบิ้มพันล้าน อายุ สองปีสองเดือนค่ะ แต่ดูแล้วน่าจะสูงใหญ่ได้อีกนะคะ เป็นควายงามครบเครื่องตามอัตลักษณ์ควายไทยทุกอย่างเลยค่ะ เจ้าของบอกว่าตอนนี้สูง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เซนติเมตร ถือว่าสูงมากๆเลยค่ะ เพราะอายุยังเป็นควายเด็กอยู่เลย โดยตอนนี้นะคะได้เริ่มเปิดรับผสมจริงแล้ว ในราคาเกษตรกร ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยในขณะถ่ายทำนะคะ ควายอยู่ที่บ้านบ่อใหญ่ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ หากใครสนใจ โทร ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ แปด ติดต่อพ่อคะนองได้เลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ สามแสน บาทจ้า สวยงามขนาดนี้ ทีมงาน สิบเอ็ด HIGH-LOW Production ก็อยากจะแซวๆหน่อยนะคะว่า เอ๊ะ จูงมาขายหรือจูงมาประกวดกันแน่ค่ะ